สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็มาดิ289นะคะ วันนี้แอดมาแบบปูปูแอดไม่ใส่เสื้อผ้านะคะวันนี้นะ มาอยู่ที่วิถีแห่งกิเลนเกมดีเกมเดิมนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ทุน 10,000 เด้อเทอร์โบไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ bet งอมงอม40อ่ะ auto ไป 80 ครั้งไปเลย แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้าย ผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไร และได้ทำร้ายเธอไป อย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันที่ทำให้เธอเสียใจ เธอได้ย้อนกลับไปอีกครั้ง จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ได้หรือเปล่า นี่ เพราะไหม เพราะไหมคอมเมนต์มา แอดมักย่องก็ย่องแอดน้อยนะ ติดตามเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้อะถ้าไม่อยากคอมเมนต์นะคะ มีโอกาสก็กดแชร์บอกว่ามาฟังเพลงมาสิเด้อ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนรักให้มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน <laughs> มาฟังเพลงว่าสันเด้อบ่มีหยังหลายนะคะ เพื่อความบันเทิงเพื่อความบันเทิงอย่าไปเครียดนะ ถ้าเครียดไปดูช่องอื่น ถ้าบันเทิงมาช่องนี้นะคะ อีหลีข่อยสิเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขเว้ยละ <laughs> ได้เสียงหัวเราะเสียงร้องเพลงนะคะ เสียงหวานๆของแอดนี้นั้น รักแอดน้อยๆแต่รักแอดนานๆ <laughs> มันแมนบ่ล่ะเหรอ <laughs> ยังไงล่ะวันนี้ทุน10,000นะคะ วันนี้ปล่อยชิลนะ แอดมาแบบชิลแอดบวกเกมอื่นมา แอดมาเล่นนี้ต่อ วันนี้แอดเป็นแบบอยากเล่นแบบรุนแรง อารมณ์แบบจะลงแดงแล้วนะจ๊ะแม่ กิลงกิเลนะ ฝากติดตามไว้ด้วยเด้อช่องก็มาดิ289นะคะ แล้วก็ตอนนี้ ใครที่อยากดูเกมแบบหลากหลายเกมที่ไม่ใช่กิเลนนะ ไปดูได้ที่ช่องผู้สาวสล็อตได้เลยนะคะ เกม PG ต่างๆนะ แอดเล่นแต่ค่าย PG เดี๋ยวแอดชอบภาพเขาสวยนะคะ เดี๋ยวมีเกมใหม่อะไรก็จะเอามาเล่นให้ดูเด้อ อย่าพลาดอย่าพลาดติดตามไว้เลยนะคะ ก็จะมีความปั่นประสาทบ้าง ลุงลังบ้าง มัวซั่วบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจและเป็นกำลังใจให้แอด <laughs> ติชมกันเข้ามาได้เด้อ แอดไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ปรับตัวให้ได้เด้อถ้าทำได้นะ แต่ก็อย่าด่ากันแรงนะคะ ถ้าทำไม่ได้ แอดก็คนนะคะ เราต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะ ยุคทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะนะคะ คนเราสมัยนี้นะ ดีขึ้นเยอะเขาแบบ ไม่ดูถูกกันไม่บูลลี่กันสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่แบบชอบเหยียดคนชอบบูลลี่คนอยู่แล้วนะไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยอ่ะ แอดจะว่าแอดโลกสวยเหรอ ก็นิดหน่อยนะ แอดก็แอบโลกสวยอยู่ แอดอยากให้โลกแบบมีสันติสุขนะคะ ให้โลกเป็นสีเขียว พลังใบ พลังใบนะ ใครเป็นวัยรุ่นพลังใบกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาหน่อยเร็ว ใครอยู่โซนไหนกันบ้างเอ่ยนะ ดีเนาะ ถูกกฎหมายแบบ 100% นะ แต่ก็ขายน้ำไม่ได้ใช่ไหม ห้ามแปรรูปใช่ไหมคะ ขายใบได้เนาะ ใบสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะไปแปรรูปนี่น่าจะยากเนาะ มันจะดูแบบพามึนเมาอีก วนไปเข้าอีหลอบเดิมเดี๋ยวก็ทำเป็นผิดกฎหมายอีกละ อะไรก็ไม่รู้นะ ประเทศไทยแลนด์นะ <laughs> เอ้ย แตกเลื่อยนะ แตกเลื่อยนะคะ วันนี้แตกเลื่อยนะ ทุนยังไม่ไปไหนไกลเลย ปล่อยออโต้ไหลๆไปเลย เอาหมุนโดนเถอะหรอ หมุนโดนเหมือนจะมีอะไรก็ไม่มี <laughs> โปเตโต้จะไปไหน เรามา ปรับเบ็ดดีไหมอะ เอาสัก50แล้วก็ออโต้ไหม แต่ว่ากดเองก็ได้อยู่นะ กดเองก็ได้อยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ปรับเบ็ดก่อน เอากดเอง ตึก ตึก ปรับเบ็ดแล้วนึกว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้วนะ บ้าโบ ต้องอย่างนี้สิลูก มาอีกค่ะ มาอีกค่ะ ก็รู้นี่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดเธอ แต่ฉันไม่ควรมาเจอเพราะมีเขาอยู่ แต่หัวใจมันไม่ฟังทำไมไม่รู้ มันเรียกร้องให้มา อย่างน้อยแค่ได้บอกเธอว่ายังห่วงใย รู้ฉันบอกไปก็ไม่มีค่า เฮ้ย เศร้าอ่ะ อยากมีแฟนไว้ <laughs> ท่านผู้ชม ถ้ามีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์คุยกับแอดทุกวันแอดไม่มีแฟนก็ได้นะ มาคุยเล่นกับแอดหน่อยเร็ว คุยนอกเรื่องก็ได้ เย็นนี้กินอะไรวะสินะ เย็นนี้กินอะไรคะแอด อะไรอย่างงี้นะ บางทีแอดก็คิดไม่ออกเรื่องอาหารการกินนะ ทุกคนเป็นเหมือนแอดไหม กินอะไรดีนะเงี้ย มันไม่มีใครคิดช่วยไง เงาเงานะ คนรักไม่มีอย่างเขานะ <laughs> แสนเศร้าเถอะวะ อะไรเนี่ยแอด ไม่เศร้าสิ โอ้ย สวยงาม สวยงามแล้วแบบขาด A A ขาด K ตรงเนี้ยมันก็ ฟึ้งอีกรอบ <laughs> ตึนตึนตึน ตึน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  ตึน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  <laughs> เสียงกิเลนนะคะ จนชินแล้วนะ บางทีเก็บไปฝัน <laughs> เฮ้ย มักหลาย มักเล่นหลายนะ มักเล่นหลาย ถ้าจะให้กันหลง หลงซาว กดอยู่หันละ <laughs> โอ้วายบ่ติดหยังเลยอะ เอาดูลูก มาอีกดู ครั้งสุดท้าย เอ้ย ยังว่ะ โอ้โห คอมโบรัว เอา เอ้ย ได้จนหยดสุดท้ายนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 ไป10ครั้งจ้าเบ็ดลอยนะจ๊ะ กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงไหนเงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า อ้าว ว้าวเลย โอ้โห ได้ลุ้นด้วยนะคะ มาเถอะที่ โอ้ย เรียบร้อย ที่ว่างตั้งเยอะตั้งแยะไม่มาได้ยังไงใช่ไหมล่ะ เบ็ดลอยเข้าฟรี เด้อ เลิศ เลิศ พูดได้คำเดียวว่าเลิศ <laughs> เริ่มเลยค่ะ อ๋อคูณ3นะคูณ3แล้วนะ โอ้ย นิ่งไปอีก5ครั้ง เออ เอ้ย คูณเลยจ้า คูณ5เลย5ครั้งนะ เออ ปีนี้คูณเข้าไป เอ้ย เลิศ คูณ7แล้วนะจ๊ะ โอ้ย นิ่ง นิ่งนะ หมุนฟรีมาเพิ่มให้อีก1ก็ได้นะที่จริง พอให้ได้ไปต่อก็ได้นะแก อุ้ยคูณ7เอ้ยเกือบพัน เกือบพันนี่เข้าฟรี เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แปลว่าได้แหละ ได้อยู่ก็คือได้ ไม่มีอะไรทั้งนั้น บางทีแอดก็รำคาญเพื่อนแบบว่า ก็ได้อยู่มึง ได้อยู่คืออะไร ก็ยังมาถามกูอยู่ว่าได้อยู่คืออะไร ก็กูบอกว่าได้อยู่ ได้อยู่ เออ <laughs> เออนะ แล้วก็แอดก็มาติดเองคำนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ เออ จะว่าไปแล้วก็หลวงพี่เอ้ย พี่ไพวันเขาก็หายไปเลยเนาะ หรือว่าแอดแค่ไม่ได้ติดตามเขาเท่านั้นเอง น่าจะเป็นว่าแอดไม่ได้ติดตามมากกว่านะ แอดไม่ค่อยได้ดูเขาเลยนะ ป้ารัตนาก็เหมือนกัน แอดแค่ดูผ่านๆเด้อ รัตนา <laughs> อะไรนะ ให้พระลงโทษอะไรสักอย่าง พระสงฆ์ลงโทษอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> เออ ดูนานบ่ได้ดอก นะ มันสิติด มันสิบ่ไปเฮ็ดหยังคันแอดดู เออ แอดจะดู แอดต้องหาเงินนะคะ หาเงินมาปั่นสล็อตดีกว่า มาหาปั่นสล็อตหาเงินดีกว่านะคะ แต่จริงๆก็ดูไปปั่นไปก็ได้นะ ยิ่งชัยโซโลเนี่ยแอดดูแบบประจำมาก ดูจนครบหมดทุกคลิปแล้วตอนเนี้ย เออ ดูจนแบบ ไม่หลับไม่นอน ดูวนไปวนมา ก็ไม่วนหรอกคลิปเขาเยอะนะคะ คลิปเก่าๆที่แอดยังไม่ได้ดูนะ เมื่อก่อนแอดติดตาม นะจนแบบมาช่วงนึงแอดไม่ค่อยได้เล่น YouTube เลย เออ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดูพี่เขานะ เออ มาหลังๆนี้แอดกลับมาดูแล้วนะคะ ใครเป็นแฟนคลับที่ตามพี่ยัดชัยโซโรบ้างเอ่ย เออ มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยแล้ว ชอบนะ ตลกมาก เดบางทราย ไอเดอะไรนะ เดพญานาค <laughs> หรือว่าพี่แกเลิกกินแล้วไม่ใช่เหรอ เออนะ ตอนนี้ก็มีเฮอริเคนเข้ามาเพิ่มมานะคะ อันนี้เรามาโสเรื่องชาวบ้านกันทำไมเนี่ย โอ้ ใครที่ดูเป็นแฟนคลับก็คงจะเข้าใจแอดเนาะ แอดชอบมันตลกแหมแบบดูไปกินข้าวไปแล้วมันเพลินนะคะ เออ ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ๆเขานะมาทำ เนี่ยแอดก็มาทำคลิปแบบเพลินๆ พูดเพลินๆ ให้ทุกคนได้ดูตอนกินข้าวตอนก่อนนอนกันนะคะ ปรับเบ็ดขึ้นเบ็ดลงอยู่อย่างนี้นะ ปึ๊บ อ้าวหมุนนานไม่เข้าฟรีเลยล่ะ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ จึ้งจับเฮ้ยอะ <laughs> เคยกันไหมทุกคน ตอนเด็กๆอะแอดโดนเว้ยโดนแบบญาติๆแบบล้อเลียนอะเฮ้ยอยากจึงจับเวลาทำอะไรผิดอะเวลาทำอะไรเหมือนผู้ใหญ่จะด่าเราอะ แล้วก็โดนอย่างเงี้ย แล้วก็ร้องไห้ไห้งากๆเลย ทำไมต้องแกล้งด้วยอะ แอดดูเป็นคนอ่อนแอนะดูเป็นคนแบบน่ารังแกใช่ไหมทุกคนอย่ามารังแกแอดนะติชมกันได้นะคะแต่อย่าด่านะ อย่าด่าอย่าหยังนะคะไม่ชอบก็ขอแค่เลื่อนผ่าน นะ แอดไม่ด่าใครอยู่แล้วแอดไม่ดื้อไม่ซนติชมกันเข้ามาได้นะ อะไรที่แอดปรับปรุงได้แอดปรับปรุงให้นะคะอะไรที่มันสมควรนะ แอดจะได้มาไต่ตองตัวเองไงว่าอะไรที่แอดทำแบบ มวนโพดบออีหยังโพดบอจังสีเนาะอันใดที่มันบ่เหมาะสมเด้อค่ะเด้อ มาบอกมาเตือนกันได้นะเราเป็นเหมือนญาติพี่น้องกันแล้วอะตอนนี้ สนิทสนมกันแล้วอะใครอยู่กับแอดตั้งแต่ subscribe แรกเลยนะ ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆเดี๋ยวมีลูกให้ลูกบวชให้เลย ปานนั่นได้เลย ปานนั่นได้เลย โอ้โหสวยงามสวยงามเบ็ดร้อยอยู่นะ เบ็ดร้อยอยู่นะคะ ออโต้ไปเลย10 ครั้งอะ ติชมกันแบบติเพื่อก่อเด้ออย่าติเพื่อทำลายเด้อจ้าเด้อ มันบั่นทอนจิตใจคนคนหนึ่งนะคะเห็นข่าววอที่ว่า อันมีผู้ชายปะหรืออะไรสักอย่างนะแบบหลอกเด็กอะหลอกเด็กที่ยังอายุไม่ถึง20อะทุกคนที่ว่าจนน้องเขาผูกคอตายอะทุกคนได้ดูปะที่แบบหลอกให้น้องเขาช่วยตัวเองให้ดูแล้วก็ส่งวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิดีโอคอลกันอะไรอย่างงี้แหม แล้วแบบ มันอัดคลิปไว้เว้ยแล้วคราวนี้มันเอามาแบล็กเมล์น้องแบบว่า โอนเงินมาให้นะไม่งั้นจะปล่อยคลิปอะไรเงี้ยจนแบบหลายครั้งมากหลายครั้ง จนน้องคนนี้เขาไปน้องเขาอายุประมาณ17 18นะทุกคนจนน้องคนนี้เขาไปขโมยเงินพ่อแม่เว้ย แล้วคราวนี้ก็แบบเขาก็ไม่กล้าปรึกษาใครเขาก็อายเขาก็กลัวความผิดว่าแบบเป็นเพราะฉันที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็น่าจะแบบป่วยเลยอะคิดว่าน่าจะแบบเป็นซึมเศร้านะแบบฆ่าตัวตายอะ แบบเขียนจดหมายไว้ว่าแบบเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นี่นั่นนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปเอาปืนพ่อมายิงตัวเองตายเว้ย เศร้ามาก คือแบบไม่น่าเลยอ่ะน่าจะแบบ มีคนแบบเป็นเพื่อนหรือว่าแบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบพอที่น้องเขาจะไว้ใจที่จะพูดคุยได้นะ สำคัญนะแอดว่าการพูดคุยนะทุกคน พูดคุยกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างเรานะคะ เราไม่รู้เลยเด้ว่าใครจะป่วยเป็นอะไรยังไงในใจลึกๆนะอีหลีเราต้องใส่ใจทุกคนเด้อชีวิตคนเรานะคะสำคัญสำคัญ นั่นแหละเด้ว่าจริงจังเถอะละแอดนะ ก่อนจะไปแหมทิ้งท้ายอย่าไปเครียดมาก บันเทิงเข้าไว้ชีวิตนะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแค่หาเงินใช้หนี้ทุกวันนี่ก็อุ้ยนะ เฮ้ยนะรัฐบาลไทยนั่นแหละ support เรามันไม่ค่อยดีนะ มันต้องมีสวัสดิการอะไรแบบ ผสมภาษีได้ไม่พูดละ <laughs> เบาๆแล้วเบาๆแล้วข่อยสวนเด้อฝากติดตามให้ค่อยด้วยนะคะ ช่องก็มาดิ289เด้อแล้วก็ผู้สาวสล็อตเด้อจ้าเด้ออาจจะพูดมากอาจจะจมไปหน่อยนะแต่ก็ขอให้ทุกคนรักแอดน้อยๆแต่รักแอดนานๆนะคะอย่าเพิ่งหนีแอดไปไหนนะอยู่เป็นกำลังใจให้แอดถ้าไม่ชอบตรงไหนติกันมาได้เลยแต่อย่าใช้คำพูดรุนแรงเด้อนะ พูดกันดีๆนะคะติเพื่อก่อไม่ได้ติเพื่อทำลายนะอันไหนที่แอดเห็นสมควรว่ามันเกินไปจริงๆแอดจะปรับปรุงนะคะไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ